ไปอีกแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้สิพามาเปิดธุรกิจอยู่ประเทศอังกฤษเนาะว่าเฮาเฮ็ดธุรกิจอีหยัง เดี๋ยวพาเขาไปในร้านเนาะค่ะอ่าคือคือเป็นธุรกิจโรงแรมค่ะ โรงแรมก็สิมีมีบาร์มี restaurant เดี๋ยวพาเขามาเบิ่งในร้านเนาะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาค่ะ เดี๋ยวค่ะเขามาเขามาแล้วเดี๋ยวนี้ก็สิเป็นออฟฟิศออฟฟิศเดี๋ยวเปิดไฟกันเดี๋ยวเปิดไฟให้เนาะค่ะ นี่ออฟฟิศ เดี๋ยวพาไปดูร้านอาหารเดี๋ยวพาไปดูร้านอาหาร มีร้านอาหาร มีบาร์เบียร์ เอ่อมาทางนี้มาทางนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ เป็นบาร์เนาะค่ะ เป็นบาร์แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เปิดก็สิเปิดช่วงยามมื้อแลงยามมื้อแลงเวลาลูกค้าเลิกงานมา อ่า เขาก็สิมานั่ง drink ดื่มเบียร์กัน แต่ว่ายามเว็นนี่สิบ่สิบ่ได้เปิด พอเข้ามาในร้านปุ๊บก็สิเป็นบาร์เบียร์เนาะค่ะก็สิขายเหล้าขายเบียร์นี่ก็คือเบียร์สดก็มีเหล้าอยู่ข้างหลังอ่ายามมื้อเว็นเราสิบ่ได้เปิดร้านเราสิเปิดเฉพาะช่วงยามมื้อแลงเพราะว่าลูกค้าที่พักอยู่ข้างบนที่โรงแรมน่ะเวลาเขาเลิกมาเขาก็สิดื่มก่อนแล้วเขาค่อยสิขึ้นข้างบน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในส่วนของร้านอาหารเนาะค่ะ นี่ก็คือเป็นส่วนของร้านอาหารเนาะค่ะร้านอาหารเราสิบ่ค่อยเราสิบ่ได้เปิด เพราะว่าคันเพราะว่า ยามมื้อแลงเนี่ยก็สิเฮ็ด take away เฉพาะ take away น่ะก็ยุ่งอยู่แล้วแต่ว่าคันอ่าลูกค้าสิมานั่งกินในร้านก็ได้อยู่แต่ว่าลูกค้าต้องโทรมามามาจองโต๊ะก่อนค่ะเพราะว่าเราจั่งสิได้จัดคิวถือว่าอ่า เวลาเราขาย take away น่ะกับลูกค้าเข้ามากินน่ะเราจั่งสิได้วางแผนถูกคันเขาเดินเข้ามาจั่งซี้คันสมมุติว่าอ่าในครัวเรายุ่งแล้วเราจั่งสิมาต้อนรับลูกค้าในในร้านอีก มันก็ถือว่าค่อนข้างสิยุ่งอยู่ เดี๋ยวหลังจากเบิ่งในในร้านอาหารแล้วเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะค่ะว่าอ่าแต่ละห้องเป็นจั่งใดเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะค่ะว่าข้างบนโรงแรมเรามีจักห้องทั้งหมดอ่ะเรามีสิบเจ็ดห้อง เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งแต่ละห้องว่าอ่ามันเป็นจั่งใด มีส่วนมากก็สิมีห้อง double ห้อง king size อันนี้คือส่วนของของที่อ่าที่ครอบครัวอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็คือเป็นของครอบครัวอยู่เดี๋ยวพามาเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้ นี่ค่ะห้องแปดห้อง ห้องนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสิใหญ่ห้องแปดห้อง double เนาะค่ะ ก็ประมาณนี้ ห้องสิบเอ็ดนี่สิมีเอ่ออ่างอาบน้ำนำเนาะจ้ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปบนอ่าไปเบิ่งข้างบนอีกชั้นหนึ่งเด้อค่ะ มาห้องสิบห้าเนาะห้องสิบห้า สิบห้านี่ก็ ค่อนข้างที่ใหญ่ ห้องสิบห้า นี่ อันนี้ห้องสิบห้า ห้อง deluxe อ่ากับประโรงแรมของเฮานี่ก็ ราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าปอนด์ต่อคืนเนาะค่ะ ประมาณนี้ ก็บ่แม่นโรงแรมห้าดาวของเฮาอยู่ประมาณสามดาวหรือสี่ดาวประมาณนี้ <laughs> โรงแรมของเฮาก็บ่ถือว่าแพงปานใดก็อยู่ประมาณที่สี่สิบห้าปอนด์สำหรับอ่า อ่าคนงานที่เฮ็ดงานก่อสร้างอ่าเขาก็สิมาพักช่วงวันจันทร์ฮอดวันศุกร์แล้วเขาก็ออกหลังจากนั้นก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็สิมีคนอื่นเข้ามาแต่ว่าก็ช่วงวันจันทร์ฮอดวันศุกร์นี่ก็คือเต็มตลอดเพราะว่า อ่าคนงานเฮ็ดงานแถวนี้เนาะจ้ะเขาก็มาเช่าเขาก็มาพักอยู่หลังจากนั้นเขาก็กลับบ้านศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่าก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีคนอื่นเข้ามาแต่ว่าก็เต็มคือเก่าเต็มซุมื้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งห้องสิบเจ็ดเนาะค่ะทั้งหมดมีสิบเจ็ดห้องโรงแรมของเฮานั่นน่ะก็ห้องประมาณนี้แหละก็บ่ใหญ่บ่เล็กเกินไป เนาะจ้าเดี๋ยวเบิ่งห้องสิบเจ็ดก็บ่น้อยบ่ใหญ่ก็ห้องดูดีสะอาด ก็อยู่ประมาณที่บอกราคาไปเมื่อกี้แหละประมาณสี่สิบห้าปอนด์ต่อคืน เต็มคืนนี้อันนี้อันนี้คือเฮ็ดห้องเรียบร้อยแล้วถ้าลูกค้าเข้ามามื้อแลงนี้ โรงแรมของเฮาก็ประมาณนี้แหละค่ะก็มีธุรกิจที่บอกไปเมื่อกี้มีธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร บาร์เบียร์ก็ประมาณนี้ค่ะค่ะบ่บ่กว้างบ่ใหญ่กับ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเดี๋ยวเอ่อ ถ้าอ่าโอกาสหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในครัวว่าเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่ว่าอาหารที่อาหารไทยน่ะที่เฮาเฮ็ดอะว่าเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่เดี๋ยวมื้อนี้ก็เปิดให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ จังไดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อค่ะบ๊ายบาย